เอาละครับทุกคนวันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะไปดูเจ้ารถที่แบบ กลับมาขายในร้านนะซึ่งรถคันนี้ก็มีแบบหลายคนนะบอกผมมาเยอะมากว่าผมรีวิวหน่อย ซึ่งรถคันนี้ก็คือเจ้า Hennessy Venom F5 คันนี้นะ นี่ สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะคงจะคิดว่าคันนี้เป็นรถใหม่ใช่ไหมแต่ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าอ่ะก็คงจะรู้นะว่าคันนี้มันเป็นรถที่ เคยขายในแบบสมัยก่อนนะแล้วก็ถูกเอาออกไป แล้วก็นี่ตอนนี้ก็ได้แบบกลับมาขายอีกแล้วนะ แต่ว่ามันก็ได้ remodel ไปใหม่นะโอเคซึ่งก็มี2คันนะที่แบบโดนเอาออกไปในตอนนั้นก็คือ นี่เลยทุกคนเป็น Hennessy Poison GT คันนี้นะนี่ Poison GT กับ Hennessy Poison F5 นะ นั่นแหละแต่ชื่อจริงก็คือคันนี้ก็คือ Hennessy Venom GT กับคันนี้ก็คือ Hennessy Venom F5 นะนี่เลย นั่นแหละซึ่ง2คันนี้สมัยก่อนก็เคยขาย มาแบบยาวนานมากนะแต่ก็โดน remodel ซะแล้วนะตอนนี้ก็เลยกลับมาขายใหม่ด้วย ก็นั่นแหละ หลายคนคงจะคิดว่ามันคือรถใหม่แต่จริงๆแล้วมันคือรถเก่านะนี่โอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว2คันนี้แหละเพราะว่าหลายคนอยากให้ผมรีวิวมาก นี่เลย แล้วก็จะมีเป็นเจ้า นี่ Hennessy Venom GT นะ นี่ remodel ใหม่หมดเลย เรื่องของความเร็วอะไรพวกนี้หลายคนคงจะรู้แล้วนะเพราะว่าผมก็เคยลงคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะแต่โอเคผมก็จะ อธิบายแบบคร่าวๆก็พอนะไอ้คันนี้ก็คือเรื่องของอัตราเร่งก็โคตรดีนะ คันนี้คือผมแบบอัพเครื่องมาทุกอย่างตันหมดเลยนะ คันนี้เรื่องของอัตราเร่งโคตรดีแล้วก็เรื่องของ top speed นะก็อยู่ที่498กิโลเมตรนะถ้าขับจริงๆอ่ะจะอยู่ที่498แต่บางทีก็ขึ้นถึง500นะ เรื่องการเลี้ยวคันนี้โคตรดีเลย โอเคต่อมาก็คือเรื่องที่ผมจะพูดเลยก็คือเรื่องของการ remodel นะ มาเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะ ไฟหน้าของเขานะทุกคนจากที่เป็นรูปตัว F นะก็ถูก remodel เป็นแบบเป็นขีด3ตัวแบบนี้นะจริงสมัยก่อนนะมันจะเป็นขีดแล้วก็เป็นตัว F ใหญ่ๆนะ นี่ แล้วก็ต่อไปเลยก็คือเรื่องของ ปากหน้านะทุกคนมีการ remodel ด้วยนะเล็กน้อย นี่ แล้วก็ Hennessy คันนี้รู้สึกว่าสมัยก่อนนะจะไม่มีโมเดลภายในนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้สมัยก่อนจะไม่มีโมเดลภายในแต่หลังจากได้ remodel อ่ะเขาก็ได้เพิ่มโมเดลภายในมาด้วยนะนี่เลย ก็จะเป็นลายคาร์บอนประมาณนี้เลย นี่แล้วก็กระจกข้างของเขาก็จะ remodel นะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคล้ายๆกับ Pagani เลยนี่แล้วก็เป็นขาคาร์บอนด้วยนะ สมัยก่อนเนี่ยเหมือนว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะหลังคาเขาจะเป็นหลังคาคาร์บอนสีดำด้วยนะแต่ตอนนี้ก็ โดนรีไปใหม่นะให้เป็นแบบสีเดียวกับรถ นี่แล้วก็ไอ้ฝาหลังนะก็เป็นลายคาร์บอนนะแล้วก็เป็นทรงครีบแบบนี้นะ นี่โมเดลเก่าจะเป็นอันใหญ่กว่านี้นะทุกคน นี่แล้วก็คันนี้ เดิมๆไม่มีสปอยเลอร์ให้นะ นี่ผมจะลองเอาไปของเดิมดูนะ original เห็นไหมทุกคนเดิมๆอ่ะมันจะเป็นแค่แบบ เป็นแค่ไฟเบอร์ตรงนี้อ่ะเป็น ชิ้นตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นโมเดลเก่าอ่ะจะเป็นสปอยเลอร์มาให้นะ สำหรับคันนี้ แบบถ้าเป็น original ของโมเดลเก่าอ่ะรูดูดอากาศนะรูดูดอากาศเดิมๆก็มีแบบนี้แหละแต่ว่าอันนี้เหมือนจะทำให้ใหญ่กว่าเดิมนะให้เป็นแบบยืดออกมาอันใหญ่กว่าเดิมเรื่องของไฟท้ายนะคนก็เปลี่ยนจากอีกทรงนึงมาเป็นอีกทรงนะทรงก่อนผมจำไม่ได้นะว่าหน้าตาประมาณไหนนะแต่ว่าตอนนี้ ก็ได้เปลี่ยนทรงไปเป็นตัว C นะดูดิเห็นไหมทุกคนมันเป็นตัว C นะอันนี้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะก็จะเป็นตัว C นี่แล้วก็ท่อเหมือนว่า จะมีการ remodel ด้วยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเจ้า Venom F5 คันนี้นะซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นรถเก่าว่าแหละที่ว่าเคยขายอยู่ในสมัยก่อนแล้วก็โดนเอาออกไปจากร้านค้านะแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็ remodel ด้วย คันต่อไปนะก็คือเจ้า Venom GT นะ ผมลืมบอกไว้นะสำหรับราคาของ Hennessy คันนี้ก็จะอยู่ที่10ล้านนะทุกคนแล้วก็ส่วนเจ้า Venom GT คันนี้ก็อยู่ที่3ล้านนะคันนี้เป็นรถที่แบบมือใหม่ผมแนะนำมากคันนี้ เพราะว่าอัตราเร่งอ่ะถือว่าโหดโหดมากๆ นี่นะขนาดผมใช้เครื่องเดิมอัตราเร่งยังโหดมากเลย อัพเครื่องตันก็เพิ่มมาประมาณ20ไมล์นะ โห ก็จะวิ่งทีก็เกือบ400นะคันนี้เดี๋ยวผมจะขอไม่อัพก่อนนะ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ หน้าตาที่เขาได้เปลี่ยนแปลงมานะโอเคมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าของเขานะก็จะ เพิ่มเป็นเหมือนกับเป็นครีบนะนี่ที่สเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นครีบคาร์บอนด้วย นี่แล้วก็ไฟหน้าเหมือนว่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนโมเดลนะไฟหน้าเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับโมเดลเดิม เพิ่มเติมคือทำให้มันแหลมมาอีกนิดนึงนะ นี่แล้วก็เปลี่ยนหน้าด้วยนะให้หน้าเป็นหน้ายิ้มแล้วก็กระจกข้างนะทุกคนก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยแล้วก็คาร์บอนเขาเหมือนโมเดลคาร์บอนเขาอาจจะดูใหญ่ขึ้นมากเลย เห็นไหมทุกคน ที่เป็นลายถักคาร์บอนนะเหมือนว่าจะใหญ่ขึ้นมากเลยทั้งคันเลยนะ นี่ คันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโมเดลเก่าเขามีภายในให้หรือเปล่าเหมือนว่าจะไม่มีนะ Hennessy เหมือนว่าจะไม่มีภายใน แต่ตอนนี้เขาก็เพิ่มภายในมาอีกแล้วนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะสเกิร์ตข้างนั้นก็ทำให้เป็นลายคาร์บอนแล้วก็ยืดออกมาแบบนี้ด้วยนะแล้วก็มีรูดูดลม เหมือนว่าโมเดลเก่านะจะไม่มีเป็น ช่องดักลมใหญ่แบบนี้นะโมเดลเก่าถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่แล้วก็สปอยเลอร์ของเขาเหมือนว่าจะเป็น Active Wing ด้วยนะสปอยเลอร์เก่าก็เป็น Active Wing อะนี่ของเก่าก็จะเป็นเหมือนกันเลย ต่อมาก็คือเรื่องของไฟท้ายทุกคนไฟท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนทรงเป็นแบบทรงอื่นเลยนะ จากสมัยก่อนเหมือนว่าจะเป็นทรงกลมๆนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทรงแบบอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นี่แล้วก็ท่อก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนโมเดลด้วยจากด้านล่างนะมาไว้ด้านบนนี่แล้วก็เป็น diffuser นะ แต่ผมรู้สึกว่าลายคาร์บอนอันใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะน่าเกลียดเลยนะมันอันใหญ่เกินไปนะ นี่เห็นไหมมันใหญ่เกินแบบมันไม่เล็กเหมือนโมเดลเก่าๆนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนระหว่างราคา10ล้านกับ3ล้านนะที่เป็นแบรนด์ Hennessy ที่กลับมาขายใหม่นะก็น่าเสียดายนะที่รถที่แบบผู้เล่นเก่าเคยซื้อมาก็ไม่มีอะไรแถมมาให้นะหลังจากกลับมาขายใหม่เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเกมนี้เวลาแบบ มีรถที่กลับมาขายใหม่ใช่ไหมเขาจะแถมเป็น wrap เป็นลายมาให้นะสำหรับคนที่แบบเคยซื้อเมื่อนานมาแล้วนะ นี่ดิ ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่นะ ที่แบบเกมไม่ได้เพิ่มเข้ามาให้เรานะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยรถก็กลับมาขายนะ นี่เลย โอเคก็สำหรับใครที่แบบชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ผมไปนะ